และโครงการซ่อมแซมบ้านประชาชน สร้างตามโครงการชุมชนสัมพันธ์รอบวังมาอย่างต่อเนื่อง ซ่อมแซมบ้านประชาชน สร้างกุศลถวายส่งมอบไปแล้วทั้งสิ้นได้เข้าร่วมกิจกรรม และได้รับความท่าน 134 ครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการทั้งสองโครงการที่
อยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
และได้ทรงประทับแรมณพระตำหนักหนองประจักษ์แห่งนี้ ในครั้งนั้น พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่พระสกนิกรที่เฝ้ารับเสด็จนี้ ก็เพื่อจะได้พบปะประชาชนโดยใกล้ชิด เพื่อทราบทุกสุขและการประกอบ
ตรง ทั้งหมดตรง
หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายความเคารพ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะกลับลงเข้าไปจำจุดหน้าด้านล่างนะครับ
ชุดที่ 7